ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1359 ตอน การกลับมาจากบัญชาหลวงปู่สวงตอนที่ 3 ต่อจากคลิปที่แล้วที่อาจารย์สมจิตได้เล่าถึงอภินิหารของหลวงปู่สวง ในการที่หลวงปู่ตัดต้นไผ่ แล้วหลวงปู่ลากต้นไผ่ออกมาจากทางยอด ซึ่งเป็นการผิดธรรมชาติ อาจารย์สมจิตยังได้นำเอาจีวร เสื้อที่หลวงปู่เหยียบที่ติดเลือดและน้ำเหลืองของหลวงปู่ และหลวงปู่ได้เขียนอักขระเอาไว้มากมาย รวมทั้งเทียนชัยและร่ม ที่หลวงปู่อาจบุตรบุญธรรมของหลวงปู่สวงที่ได้เก็บเอาไว้ เรามารับฟังอาจารย์สมจิตเล่ากันต่อเลยครับ
ทำยังไงเนาะแต่หลวงปู่ตรีก็พากันมาเป็นขโยงเลยทั้งสมอทอดทั้งเพชรบูรณ์ทั้ง กำนันหลุยหนองแจง เมียผู้ใหญ่ชัน มาหมดนะครับแถวสมอทอดมาหมดครับมาหาหลวงปู่มานอนเป็น10-15 วันก็มีเป็นครึ่งเดือน แล้วก็พามานอนนะหลักฐานมีในรูปผมมีครับมีแล้วก็พากันมานอนป้าเหมอลุงเทพนี่นะเจ้าของโครงสร้างบ้านจัดสรรรวยแล้วก็ขณะนี้กำนันหลุย หนองแจงเป็นอะไรนะยี่ปัวเหรอที่เป็นของที่ให้เขามาเอานะรวยจริงๆครับรวยครับรวยแล้วก็ช่วงที่ อันนี้จะเล่าเรื่องอภินิหารเนาะอภินิหาร เมียผู้ใหญ่ชัน ที่อาจารย์พาหนูไปหาหลวงปู่หน่อย ผัว พ่อบ้านนะเขาเรียกพ่อบ้านตาชันจะเลือกผู้ใหญ่บ้านจะเป็นสมัครผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยพาไปทีนี้ก็พาไปวันนั้นก็เลือกตั้งผู้ใหญ่พอดีเลือกตั้งผู้ใหญ่พอดีก็ทำยังไงเนาะก็เลย ผัวไอ้ผู้ใหญ่ก็โทรมาหาแฟนเขานะบอกเอ้ยไม่มีใครหุงข้าวหุงปลาเลยอยู่นี่ว่าไม่มีก็ปล่อยให้เขาหากินเอง <laughs> ก็เลยช่วงตกช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายก็เมียผู้ใหญ่นะขอพรหลวงปู่ ขอให้หนู พ่อบ้านไอ้ผัวหนูเป็นผู้ใหญ่เด้อจะมาหาหลวงปู่อีก <laughs> แค่นั้นนะพอตกบ่าย5 โมงเย็นใช่ไหมเขานับคะแนนได้เป็นผู้ใหญ่เลยครับนั่นนะได้เป็นผู้ใหญ่ ได้เป็นผู้ใหญ่ทันทีก็เลยมาอีก พอได้เป็นผู้ใหญ่กลับไปวันหลังมาอีกครับมากราบหลวงปู่ทีนี้มาทั้งผู้ใหญ่ชันผู้ใหญ่ชันจะไม่เชื่อเนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ครับยังอยู่เดี๋ยวผมจะพาหลวงพ่อที่นี่ไปหาแกเพราะมันขาดอันหนึ่งแจกันอยู่ที่เขาแจกันที่หลวงปู่มอบให้ แล้วไม่เชื่อว่าหลวงปู่เก่งไม่เก่ง นั่นก็เลย มา ก็มาโอ้มา 4-5 คนกับไอ้คุณน้ำค้างน้องสาวเขาน้องสาวเมียผู้ใหญ่ก็มานั่นเอารถคันนั้นอยู่นั่นปี31แล้วก็มาแล้วก็พาผมพาไปนอนที่บ้านตะมุงบ้านเก่าผมเนี่ยนะบ้านผมที่บ้านตะมุง พอตอนเช้าปุ๊บ พอนั่นก็พากันจัดแจงไปหาหลวงปู่ ทีนี้ผู้ใหญ่ชันก็ไม่กล้าเข้าหาหลวงปู่เนาะ ไอ้ได้เคยดูว่าหลวงปู่ไว้ <laughs> นั่นแหละก็เลยเมียผู้ใหญ่แล้วก็ป้ามะลิที่เอาหมากเอาพลูมาถวายหลวงปู่นั่นแหละบอกเข้าไปเลยเข้าไปเลยไปหาหลวงปู่ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปปุ๊บไปกราบหลวงปู่ ผู้ใหญ่ชันเนี่ยนะโอ้ยหลวงปู่ให้ได้ผมได้เป็นผู้ใหญ่ผมมากราบหลวงปู่แล้ว เลยบอกว่าเอ้าหลวงปู่ ถ้าผมถูกเลขงวดนี้ ผมจะเปลี่ยนรถคันใหม่เลย หลวงปู่ก็มันเด้งเต้มันเด้งเต้แต่ท่านไม่รู้เขียนอะไรให้ทำอะไรให้นะ น่ะมันเด้งเต้
มาดึงเต้ไม่รู้หรอก
นะแต่เลขนั้นได้แล้ว ผู้ใหญ่ชันเห็นแล้วเลขแต่หลวงปู่บอกว่ามันเด้งเต นั่นนะไม่รู้ไปเอาตรงไหนพอกลับไปถึงบ้านไปซื้อเลยครับ ไปซื้อถูก3ตัวตรงเป๊ะ เลยรถคันนั้น ซื้อใหม่ทันทีทุกวันยังอยู่ครับรถคันนั้นครับยังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่ วัดทรัพย์ชมพู่ ตำบลอะไรนะอำเภอหนองไผ่ครับเดี๋ยวนี้ลูกชายเขาเป็นผู้ใหญ่ต่อแล้วผู้ใหญ่นั่นน่ะคนที่ไม่เชื่อหลวงปู่เดี๋ยวนี้ต้องเชื่อต้องกราบหลวงของหลวงปู่อยู่บ้านเขาเต็มเลยช่วงนี้ครับอยู่เต็มเลยทั้งตะกรุดทั้งอะไรทุกอย่างเลยได้เป็นหมดเลยแล้วลูกชายเขาอะไรเป็นผู้ใหญ่ต่อแล้วก็รวยรวยมีที่มีรถไถ นั่นน่ะคนที่ไม่เชื่อ นี่นะประวัติของหลวงปู่ที่ ชุดเพชรบูรณ์ไป คนที่ไปนอนไปอะไรอยู่กับหลวงปู่ถูกหวยถูกสารพัดครับก็รวยกันทุกคนรวยกันทุกคน ที่ผมไปดูแล้วรวยกันทุกคน แต่เหลือแต่คนหนึ่งก็ยังพอประคับประคองไปก็คือโยมเสยนี่แหละที่หลวงปู่ให้จีวรแล้วไม่เอานี่ทุกวันนี้ก็เมียป่วยเมียนั่นก็ยัง แต่เขาก็เปิดร้านอะไรนะล้างรถ
คาแคร์
อัดฉีดครับอัดฉีดนั่นนะก็ดี ครับนั่นนะประวัติหลวงปู่ที่แสดงอภินิหารให้เห็นทุกๆคนก็ผมก็จะสร้างกระท่อมหลวงปู่อีกแล้วครับเนี่ยครับ
ตอนนี้ อาจารย์สมจิตจะสร้างกระท่อมที่ไหนอะ
ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับที่บ้านของลูกครับ
สุรินทร์
เนี่ยนะครับ กำลังจะทำพิมพ์อยู่ครับ ครับนี่ก็ได้รับอนุญาตจากวัดมาแล้วครับ จากวัดมาแล้วก็รุ่น คุณอูอ่านนี่ครับ <laughs> ผมอ่านไม่ นั่นนะ
อันนี้ก็เป็น ที่อาจารย์สมจิตจะสร้าง กระท่อมให้กับหลวงปู่สวงนะครับ คือ ที่พัก สงฆ์พนงรัตนารามตำบลปราสาททองอำเภอเขาสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ของพระสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนสืบต่อไป อันนี้จะจัดสร้างเมื่อไหร่ฮะ
ปีนี้นะครับไวๆนี่ครับกำลังให้เขาแกะพิมพ์อยู่ครับ แกะพิมพ์บล็อก
อ๋อเป็นบล็อกหลวงปู่
ครับรุ่นนี้นะครับเนี่ยรุ่นนี้
อันนี้จะเหมือนกับที่
วัดซับน้อยครับในวัดซับน้อยที่ผมไปเอาต้นฉบับผมเอาต้นฉบับของผมใส่ไป
ที่เจ๊น้อยไปเขียนตรงนั้น
ครับนะเพราะผมไปได้ต้นฉบับจากวัดนี้มา ครับก็ต้นฉบับทุกวันก็ยังอยู่ ครับ
ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สวงก็มีเยอะมากนะครับแล้วก็ตอนนี้หลวงปู่สวงกำลังพีคมากเลย ลูกศิษย์ลูกหาต่างๆก็พยายามที่จะสร้าง เถียงนาสร้างกระท่อมให้กับหลวงปู่ เกือบจะทั่วทุกสารทิศก็ได้นะฮะ สำหรับท่านที่ใกล้ตรงไหนหรือว่าสนิทกับใครได้ทราบข่าวจากใครนะครับหรือว่าจะได้ฟังจากทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยท่านจะร่วมบุญนะครับร่วมปัจจัยก็เชิญได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ อาจารย์สมจิตก็สละเวลามานะครับ
ครับมาช่วยหลวงพ่อที่นี่
มาช่วยหลวงพ่อที่วัดเพลินเพชรนะครับทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับนอกจากเหรียญนะครับ เหรียญของวัดไพรพัฒนา องค์นี้ ร่วมบุญกฐินนะครับในปี 2565 หลวงพ่อพุฒวยโมก็มอบให้มาจำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็จะมอบให้กับ อาจารย์สมจิตนะครับอันนี้ทำบุญนะครับทำบุญเป็นเจ้าภาพกองกฐินนะครับ 2,565 บาท นะครับแล้วก็มีจีวร จีวรนี้เป็นจีวรที่อยู่ในโรงของหลวงปู่เลยนะครับ ตัดมาโดยเฉพาะเจ้าภาพกองกฐินนะครับผมก็จะขอมอบให้กับอาจารย์สมจิตครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ช่วงนั้นเห็นท่านก็กลัว กลัว บางทีคนอื่นเขาก็ว่าพระบ้า แต่พออยู่ หลังๆมาเนี่ยไม่ใช่ เวลาอยู่กับหลวงปู่เนี่ยก็คุยกันปกติ ถามนู่นถามนี่คุยกันปกติแต่พอ มีคนเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นหลวงปู่กลายเป็นคนบ้าเลย
แล้วเวลาคุยกับเรานี่คุยภาษาอะไร
ภาษาเขมร
เขมรเลย
ภาษาเขมร
ในคลิปหน้าทางช่องจะพาท่านไปรู้จักกับฤาษีเมธ หรือที่หลวงปู่สวงเรียกว่าทิดแก้ว จนพวกลูกศิษย์หลวงปู่สวงเรียกท่านว่าอาจารย์แก้ว จากที่ท่านไม่มีความรู้เลยในเรื่องของการรักษา แต่หลวงปู่มาบอกมาช่วย จนอาจารย์แก้วสามารถต่อกระดูกให้กับตัวเองได้ แล้วท่านยังมีคู่ชีวิตที่เก่งทางด้านจับเส้นที่ฉมังมาก ไว้ติดตามในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ